สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในวันที่ 29 มิถุนายน 2564 นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับการทายกันวันต่อวันกันอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะมาดูกันว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ จันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์นั้น จะพบปะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้าง เราก็มารับชมและรับฟังกันในวันนี้กันได้เลยนะครับ โดยที่เรามาเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์กันก่อนดีกว่า คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นมีเกณฑ์ที่จะ แตกแขนงบางสิ่งบางอย่างออกไป ในเรื่องเกี่ยวกับ การทำอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกหรือว่าลูกน้อง การกระทำอะไรที่เป็นในเชิงนี้ การสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง โดยการต่อ ฐานรากเข้าไปให้มันยั่งยืนเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับเราในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะใส่ใจ ก็เป็นเรื่องที่ ควรจะต้องทำนั่นเองนะ ต่อมา เรามาดูคนที่เกิดวันจันทร์กันต่อดีกว่า คนที่เกิดวันจันทร์นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการริเริ่มอะไรใหม่ๆ การริเริ่มสิ่งใหม่ๆอาจจะทำให้เรารู้สึกกระอักกระอ่วน ดูเป็นที่น่าขบขัน อาจจะน่าอาย หรือดูเป็นตัวตลกในสายตาคนอื่น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนั้น การเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆเป็นเรื่องยากสำหรับทุกคน เพราะฉะนั้นก็อย่าได้แปลกใจในสิ่งที่เราเจอในวันนี้ ว่ามันจะทำให้เราอึดอัดหรือว่าดูไม่ดีดูไม่ชำนาญก็เป็นเรื่องปกติ แล้วก็ทำมันอย่างเต็มที่ไปเถอะครับ ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันอังคารกัน คนที่เกิดวันอังคารนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การ โยกย้ายไปมาของทรัพย์สินรอบตัวเรา สิ่งที่สำคัญสำหรับวันนี้ เป็นเรื่องราวที่เราจะต้อง ใส่ใจในการจัดสรรปันส่วน ทรัพย์สินสิ่งมีค่าหรืออะไรที่เป็นเครื่องใช้อะไรก็ตามที่มันเป็นของเรา มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นรูปแบบอื่น ซึ่งในดวงนั้นน่ะทรัพย์สินไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นรูปร่างอะไรมันก็จะเป็นทรัพย์สินของเราอยู่ดี แต่ถ้าหากว่ามันถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนแล้ว เราก็ควรจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์จะดีที่สุดนะครับ ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดวันพุธนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแบ่งปัน การช่วยเหลือผู้อื่น การแบ่งปันสิ่งที่เรามีเหลือเฟือให้แก่ผู้อื่น แต่แน่นอนว่าเวลาเราเจอเรื่องแบบนี้เนี่ย เราอาจจะเจอปัญหาที่ว่าเราไม่ค่อยได้คิดเท่าไหร่ว่า เรานั้นมีสิ่งนี้มากเพียงพอหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นเงิน เสื้อผ้า หรือเครื่องใช้อะไรต่างๆ เราแค่รู้สึกว่าเราไม่มีสิ่งนี้สิ่งนั้น เพราะฉะนั้นการแบ่งให้คนอื่นเนี่ย อาจจะต้องใช้การคิดทบทวนที่ มากหน่อย หรือต้องทำมาเป็นเวลานานสักนิดหนึ่ง ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ต่อมา เรามาดูคนที่เกิดวันพฤหัสกัน คนที่เกิดวันพฤหัสนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอุปสรรคสักหน่อย อุปสรรคนี้จะอยู่ในจังหวะของการตัดสินใจของเรา ถ้าหากมีของสองสิ่ง ที่ทำให้เราจะต้องเลือกในสิ่งเดียว มันก็คงจะทำให้ เรานั้นเกิดความหนักใจไม่น้อยเลย สิ่งที่สำคัญจะเป็น เรื่องราวแบบนี้นั่นแหละ ต้องใช้การคิดไตร่ตรองให้ดีๆ ทั้งเหตุผลและอารมณ์จะต้องสมดุลกัน เพื่อที่เราจะได้ตัดสินสิ่งนั้นให้ถูกต้อง และเราก็ไม่เสียใจเองในภายหลังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันศุกร์กันดีกว่า คนที่เกิดวันศุกร์นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การอวดรู้ การแสดงความรู้ การอวดเนี่ย มันอาจจะเป็นศัพท์ที่ฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่แท้จริงแล้วการแสดงความรู้ในจังหวะที่เหมาะสม มัน มีข้อดีมากกว่าที่คิด ทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสีย การอวดรู้การแสดงว่าตัวเองรู้ในจังหวะที่เราควรจะต้องใช้นั้น จะสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่เราได้มากที่สุด เหมือน ช่วงเวลาที่ควรจะพูดจริง ก็คือช่วงเวลาที่ คนจะเชื่อ ช่วงเวลาที่ควรจะโกหก ก็คือช่วงเวลาที่ คนนั้นต้องการคำโกหก การอวดรู้ก็เช่นเดียวกัน เราจะได้ทำในจังหวะที่เหมาะสมกับเราอย่างแน่นอน และสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ สิ่งที่คนเกิดวันเสาร์จะเจอนั้น อาจจะเป็นบรรยากาศแห่งความเหนื่อยล้าจากการเดินทางไกลสักหน่อย การเดินทางไกลที่ไม่ได้แปลว่าการเดินทางเป็นระยะไกลไปเที่ยวอะไรพวกนี้อย่างเดียว แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้อง กับสิ่งที่เป็นเวลานาน ด้วยเช่นเดียวกัน ความเหนื่อยล้าเนี่ยไม่ได้มาจากระยะทางที่มันไกล เหมือนเราพูดคำว่ากรุงเทพกับเชียงใหม่ มันไกลกันแต่เราก็ไม่รู้สึกเหนื่อย แต่เมื่อเราไปจริงๆระยะทาง เวลาที่มันนานจะทำให้เราเหนื่อยยิ่งกว่า เพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องหยุดพักบ้างในเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อย เพราะมันก็เป็นสัญญาณบ่งบอกจริงๆว่าหนทางนั้นก็จะยังอีกยาวไกลมากนั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ทายกันวันต่อวันประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2564 นะครับ แต่ละคนจะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้าง ก็สามารถมาบอกเล่ากันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีสติ พร้อมทั้งกด Like กด Share กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ไว้นะครับ จะได้มารับฟังคำพยากรณ์กันในทุกๆวันนะ สุดท้ายวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ